สวัสดีครับทุกคนครับผม1 LC นะครับ สังเกตไหมครับว่าวันนี้จะออกแนวแต่งตัวเต็มหน่อยนะครับ ทั้งบรรยากาศทั้งต่างๆ ทั้งชุดเนี่ย รู้เลยครับว่าคงไม่ได้มาเล่าเรื่องตลกอย่างแน่นอนสำหรับหลอนตามสั่ง EP ที่ 4 นี้ จะเป็นเรื่องของ โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบล ที่มีตัวอักษรย่อบอใบไม้ครับ ก่อนอื่นผมจะไม่ขอบอกชื่อนะครับว่าโรงเรียนแห่งนี้คือโรงเรียนอะไร เอาเป็นว่าถ้าใครรู้แล้ว อย่าเพิ่งบอกนะครับ เดี๋ยวจะหลอนกันจนไม่กล้าไปเรียนนะฮะสำหรับเรื่องหลอนของโรงเรียนอักษรย่อบอใบไม้ที่ผมจะเล่าในต่อไปนี้เนี่ย จะขอเกริ่นๆให้ฟังก่อนนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆนะครับ บางเรื่องนะครับมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องที่รุ่นพี่แต่งขึ้นมา เพื่อที่จะหลอกน้องๆนั่นเองครับ แต่ถึงอย่างไรแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับ เพราะว่าสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงแรมเนี่ย ผมเชื่อว่ามันมักจะมีเรื่องแปลกๆอยู่เสมอนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปฟังหลอนตามสั่งใน EP นี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมได้ไปรวบรวมเรื่องเล่าต่างๆ ของรุ่นพี่ รุ่นน้องทุกรุ่นเลยนะครับ ที่มาแชร์ข้อมูลกันนะครับว่าโรงเรียนแห่งนี้อักษรย่อบอใบไม้เนี่ย มีเรื่องหลอนอะไรบ้างนะครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของนักเรียนรุ่น 103 นะครับ ว่ากันว่าหลัง 5 โมงครึ่งอย่าเดินผ่านตึก 2 3 4 แต่ที่หนักสุดๆนะครับ คืออย่าเดินผ่านตึก 2 กับตึก 4 ครับ ว่ากันว่ามันมีเรื่องเล่าสยองขวัญเนี่ย เยอะเลยครับกับ 2 ตึกนี้ นักเรียนรุ่น 103 คนนี้นะครับที่มาเล่าให้ฟังเนี่ย เขาบอกว่าเขาเจอกับตัวเองแบบจังๆเลยครับ ตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยง ซึ่งห้องของเขานะครับกำลังนั่งสมาธิกันอยู่ และอยู่ดีๆนะครับ ตัวเขาเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนคนฮัมเพลง แต่เสียงที่ได้ยินนะครับ เป็นเสียงผู้หญิงครับ เหมือนกับกำลังฮัมเพลงกล่อมลูกนะครับ ดังเบาๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีแรกนะครับ เขาคิดว่าเป็นเสียงที่ครูเนี่ยค่อยๆฮัมเพลงเหมือนกับสร้างบรรยากาศให้นักเรียนค่อยๆเคลิ้มนะครับ แต่ปรากฏว่าเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาครับ ครูนะครับ นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ขยับปากเลย จึงคิดว่าเพื่อนต้องแกล้งอย่างแน่นอนเลยครับสะกิดไปถามเพื่อนครับว่าเฮ้ย แกล้งหรือเปล่าอ่ะได้ยินเสียง เพื่อนก็บอกว่าไม่นะ ก็ยังคิดว่าตัวเขานั่นแหละเป็นผู้ทำเสียงขึ้นมา หลังจากนั้นครับพอเลิกคาบเรียนนี้นะครับเขาจึงลองถามเพื่อนๆครับว่ามีใครได้ยินเสียงคนทำเพลงเหมือนกับเขาได้ยินหรือไม่นะครับ สรุปก็คือ มีแค่เขากับเพื่อนอีกคนนะครับที่ได้ยินนี่ขนาดมาเป็นลักษณะเสียงนะครับ ยังไม่เจอเป็นตัวๆนะครับ ยังหลอนขนาดนี้ ถ้าเจอเป็นตัวๆเนี่ยจะหลอนขนาดไหนนะครับ ถัดมาครับเป็นเรื่องของรุ่นพี่ที่รุ่น 99 นะครับวันนั้นเป็นวันที่เขานะครับกำลังนั่งทำโครงงานอยู่ใต้ตึกบ่อใบไม้จุดๆซึ่งวันนั้นฝนตกด้วยเวลาประมาณเกือบจะ2 ทุ่มแล้วล่ะครับที่นั่งทำโครงงานภาษาไทยกันอยู่ ก็นึกขึ้นได้ครับว่าเอ้ย ยังไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ออกจากโรงรถเลยนี่หว่าตอนนั้นนะครับเพื่อนก็ถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเอารถเป็นเพื่อนเปล่าตัวเขานะครับก็บอกเพื่อนว่าไม่เป็นไร รีบทำเถอะเดี๋ยวงานจะไม่เสร็จ เดี๋ยวเราเอารถออกมาแป๊บเดียวไปคนเดียวก็ได้ พอถึงโรงรถนะครับ ก็เหลือเพียงรถเขานะครับคันเดียวที่จอดอยู่ด้านในสุดซึ่งติดกับศาลเจ้าแม่ไทรงามพอเดินเข้าไปเรื่อยๆครับใกล้จะถึงรถแล้วล่ะครับ ก็ดันเห็นผู้หญิงผมหยิกๆนั่งอยู่ข้างๆรถแล้วกวักมือเรียกเขาตอนนั้นเขาก็รู้สึกกลัวครับแต่ว่าก็มีสติ รีบสตาร์ทรถออกมาแบบเร็วที่สุดเลยนะครับแล้วกลับไปทำงานต่อ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเขาก็ไม่กล้าที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังในระหว่างที่เพื่อนกำลังนั่งทำโครงงานกันอยู่นะครับเพราะว่าเขากลัวว่าเพื่อนๆเนี่ย จะขวัญเสียและไม่กล้าที่จะอยู่ทำงานต่อจนเสร็จนะครับซึ่งเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าเรื่องผีในโรงเรียนนี้เนี่ยยังมีอีกเยอะมากๆเลยนะครับนี่ขนาดแค่เล่ามา2เรื่องนะครับตอนนี้ขนลุกไปหมดแล้วนะครับเริ่มจะกลัวเองแล้วนะครับตอนนี้แบบ กำลูกประคำแน่นแล้วครับตอนนี้ <laughs> มาครับเดี๋ยวต่อกันดีกว่าเพื่อไม่ให้ขาดตอนหลอนนะครับและเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องหลอนของรุ่นพี่รุ่นที่104นะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยพบเจอมาตั้งแต่ม.1 ตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียนนี้มาเลยนะครับ ตอนนั้นนะครับตอนที่เขาอยู่ม.1 เนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งครับกำลังทำเวรอยู่ในห้องตอน4 โมงกว่าๆแล้วเนี่ยทุกคนก็ต่างแบ่งหน้าที่กันครับว่าใครจะทำอะไร เพื่อนของเขาคนนี้นะครับได้รับหน้าที่ในการลงไปทิ้งขยะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำเวรกันเสร็จครับกวาดขยะนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเนี่ยก็ถึงหน้าที่ของเขาครับโดยการนำขยะไปทิ้งนั่นเองครับ หลังจากที่เขานำขยะไปทิ้งนะครับเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรครับเพราะช่วงนั้นเนี่ยมันเย็นแล้วก็คิดว่าเพื่อนเนี่ยจะรอเขาครับแต่ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยหลังจากทำเวรทำหน้าที่ทุกคนเสร็จเนี่ย ก็ต่างแยกย้ายกลับบ้านครับ เหลือเพียงแค่เขาคนเดียวครับที่นำขยะไปทิ้งซึ่งไม่รู้ครับว่าเพื่อนกลับไปหมดแล้วในระหว่างทางที่เขากำลังนำถังขยะกลับมาที่ห้องนะครับ ปรากฏว่าเขาพบเห็นว่าห้องที่เขาเพิ่งจะทำเวรกันเนี่ย เหมือนจะมีคนอยู่ในห้องเลยนะและพอได้เดินเข้าไปใกล้ๆห้องครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้น มันไม่ใช่ความจริงเลยครับ ไม่มีใครอยู่ในห้องเลย แม้แต่คนเดียว เพราะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยได้กลับไปหมดแล้วและสิ่งที่เพื่อนคนนี้เนี่ยพบเจอนั้นคืออะไรครับซึ่งรุ่นพี่ท่านนี้ก็ขอ confirm นะครับว่า สิ่งที่เพื่อนเขาพบเจอเนี่ย เขาเห็นจริงๆนะครับว่ามีคนอยู่ในห้องแต่เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่มีใครอยู่ที่ห้องเลยนะครับแต่เรื่องที่หลอนที่สุดที่เขาเจอในระหว่างเรียนโรงเรียนแห่งนี้นี่แหละครับผมยกให้เรื่องนี้เป็น the best of หลอนตามสั่งเลยนะครับ เป็นเรื่องที่เขาเจอกับตัวเลยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย เขาเรียนอยู่ม.2 ครับซึ่งในตอนนั้นนะครับโต๊ะเรียนของเขาในห้องเรียนนะครับดันเกินมา1ชุดครับซึ่งเพื่อนๆเขาและตัวเขาก็ไม่ได้เอะใจได้หรอกครับก็คงคิดว่าภารโรงเนี่ยมาจัดโต๊ะเกินไว้เผื่อว่าจะมีเด็กมาเรียนอะไรอย่างนี้นะครับจนกระทั่งคุณครูมาถึงครับแล้วก็ได้ทำการเช็คชื่อนักเรียนครับ ปรากฏว่า คุณครูครับ เช็คชื่อนักเรียนได้49คนและคุณครูก็ได้บอกกับทุกคนนะครับว่าไหนมาลองนับทีละคนซิแบบว่าลองนับทีละคนนะครับก็คือ1คนนี้1แล้วก็นับไปเรื่อยๆคือนับ2 3 4ไปเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่านับต่อๆกันครับรอบแรกครับนับได้51คน ซึ่งครูก็แปลกใจครับว่าเฮ้ยครูมีใบในใบเช็คชื่อครูนี่มีแค่49คนนะ ไหนลองนับรอบที่2สิ ปรากฏว่า รอบที่2ครับ นับได้แค่50คนครับซึ่งตอนนั้นนะครับทุกคนในห้องเนี่ย ต่างงงกันหมดเลยครับว่า มันเกิดเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้ได้อย่างไรซึ่งนับรอบแรกเสียงของเพื่อนในห้องเนี่ยสิ้นสุดที่51แต่เสียงรอบ2เนี่ย จบที่50จะเป็นไปได้อย่างไรที่มีคนนับเกินมาเพราะเนื่องจากว่าในใบรายชื่อที่ครูขานชื่อนั้น มีเพียงแค่49คน แล้วเสียงที่50กับ51นั้น มาจากไหนพอได้อ่านข้อมูลแล้วรู้สึกว่าเรื่องผีของโรงเรียนนี้จะมีเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับและผมก็ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งครับเป็นคอมเมนต์ของนักเรียนรุ่นที่100นะครับเขาบอกว่าโรงเรียนนี้นะครับมีเรื่องหลอนเยอะครับเขาก็เลยทำการได้แบ่งแยกเป็นโซนๆให้ฟังนะครับว่าแต่ละโซนนั้นมีเรื่องหลอนอะไรกันบ้างเดี๋ยวลองมาฟังกันนะครับ เขาบอกว่า โซนตึกที่2นะครับจะมีผีที่ดุมากเลยนะครับเพราะหลังจากพระอาทิตย์ตกดินหรือช่วงเวลากลางคืนนะครับ จะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ตึกนี้เลยครับพวกอาจารย์กับรปภ.เนี่ยจะรู้กันดีครับว่าตึกแห่งนี้เนี่ย มีเรื่องหลอนอะไรเช่นช่วงในตอนที่ครูจุดๆๆคนหนึ่งนะครับอยู่แต่ว่าเกษียณไปเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับ แกจะไม่อยู่ที่ตึกนั้นจนดึกเลยครับแกจะรีบออกมาก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินอีกนะครับ เพราะแกบอกว่าของที่ตึกนี้นะครับ แรงมากและโซนตึก4นะครับก็เห็นว่ามีเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เคยได้ยินเรื่องอะไรแบบลึกๆมาก่อนสำหรับโซนตึก5รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับว่าชั้น3ของตึก5ฝั่งห้องน้ำ จะมีการเปิดไฟไว้เสมอครับซึ่งตัวเขาก็ไม่รู้นะครับว่าเหตุใดถึงห้ามปิดไฟว่ากันว่าหากปิดไฟเนี่ย จะเจอทันทีเลยครับและโซนถัดไปครับนั่นก็คือโซนสนามฟุตบอลนะครับว่ากันว่านักเรียนนะครับจะเล่าถึงเรื่องตำนานของนางไม้ผู้หญิงนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับจะมีการไปกราบไหว้กันทุกปีเลยนะครับและโซนถัดไปนี่ผมจะไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับแต่ว่าจะใช้ตัวอักษรย่อนะครับเพราะว่าถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยทุกคนจะรู้ทันทีเลยครับว่าโรงเรียนอะไร โซนถัดไปนะครับจะเป็นโซนบอใบไม้จุดๆๆนะครับอันนี้ confirm เลยครับว่ามีจริงๆนะครับและของที่แรงที่สุดในโรงเรียนนี้จะอยู่ที่โซนบอใบไม้นี้เลยนะครับ ถ้าทันอาจารย์คนหนึ่งนะครับที่ตัวอักษรย่อสอเสือจุดๆๆเนี่ย ต้องลองไปถามดูนะครับว่า พวกห้องแนะแนวกับห้องสภานักเรียนที่มีประธานนักเรียนปีหนึ่งเจอเนี่ยทำไมเขาถึงอยู่ในห้องนี้ไม่ได้ น่าคิดนะครับเนี่ยว่าทำไมอยู่ไม่ได้ และโซนถัดไปครับนั่นก็คือโซนสอเสือจุดๆๆนะครับมีรุ่นพี่คนหนึ่งครับเขาเป็นคนที่มีเซนส์ครับเขาบอกว่าที่โซนสอเสือนี้นะครับ มีเหมือนกันครับ แต่ไม่แรงเท่ากับโซนบอใบไม้ครับสำหรับโซนสอเสือนี้นะครับ สิ่งที่พบเห็นกันประจำนั่นก็คือจะเห็นเป็นผู้หญิงชอบนั่งอยู่บนหลังคาหอประชุมครับ และโซนถัดไปครับเป็นโซนสุดท้ายนั่นก็คือโซนกอไก่จุดๆๆอันนี้ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะครับแต่เขาว่ากันว่าโซนกอไก่นี้ครับ มีคนมาผูกคอตายครับแล้วก็เป็นข่าวดังไปทั่วเลยนะครับ ต้องลองไปสืบค้นดูนะครับว่า โซนกอไก่นี้เนี่ยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆหรือไม่นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปครับทุกเรื่องต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเลยนะครับเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าของรุ่นพี่ที่เล่าสืบต่อกันมานะครับถึงอย่างไรแล้วนะครับต้องไตร่ตรองให้ดีๆนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับ สำหรับหลอนตามสั่ง EP นี้นะครับ หลอนพอสมควรไหมครับถ้าใครชอบเรื่องหลอนๆอย่างนี้นะครับแล้วไม่กล้าดูเนี่ย แชร์ไปให้เพื่อนคุณนั่งดูเป็นเพื่อนได้ด้วยนะครับหรือใครเคยเจอเรื่องหลอนในโรงเรียนนี้นะครับลองคอมเมนต์ให้เพื่อนๆอ่านหน่อยนะครับว่ามีเรื่องหลอนอะไรเดี๋ยวเรื่องไหนที่อ่านแล้วหลอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับและเช่นเคยครับก่อนจากกันไปในวันนี้ใครมีเรื่องหลอนเรื่องอะไรแปลกๆนะครับแท็กมาหาผมได้นะครับ @1lc นะครับทุกช่องทางเลยนะครับ Facebook TikTok Instagram หรือช่องทางต่างๆที่คุณคิดว่าอยากจะให้ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ย แท็กมาได้เลยครับโดยเฉพาะใน TikTok นะ ไปเจอคลิปไหนหลอนๆหรืออะไรแปลกๆเนี่ย @1lc แอดมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาให้ฟัง สำหรับวันนี้หลอนตามสั่งก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ